เวลาที่เราเลือกทานโปรไบโอติกแล้วไม่เห็นผล แปลว่ามันมีน้อยเกินไป 2. มันไม่มีชีวิต น้อยเกินไปกับไม่มีชีวิตทำให้เรากินโปรไบโอติกแล้วเรารู้สึก fail ไหนบอกว่าดี ไหนบอกไม่ใช่อาหารเสริม ไหนบอกไม่ใช่ยาเนี่ยเพราะมันไม่มีชีวิตนี่คะพอมันไม่มีชีวิตปุ๊บมันไม่เรียกโปรไบโอติกแล้วเรากำลังกินอะไรเข้าไป หลายๆ คนที่เคยทานโปรไบโอติกเราไม่เห็นผลมันเป็นเพราะอะไรคะ เราจะเลือกโปรไบโอติกยังไงในตลาดมีเยอะมากเลย เราจะดูยังไงถึงจะเลือกโปรไบโอติกที่มันดีที่สุดคำถามเหล่านี้เนี่ยเข้ามาที่วิโนนาเยอะแยะมากมายนะคะ สิ่งที่พี่จะพูดต่อไปนี้เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับคนที่ตัดสินใจจะลงทุนทานโปรไบโอติกใช้คำว่าลงทุนเลยนะคะ เพราะว่ามันคู่ควรกับคำนี้ทานโปรไบโอติกมันได้องค์รวมของสุขภาพของเรา ดังนั้นเราต้องลงทุนก่อนที่เราจะไปเสียเงินก้อนใหญ่ตอนบั้นปลายชีวิตเสียให้กับโรงพยาบาลเสียให้กับการรักษาพยาบาลต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับโปรไบโอติกคืออุบไว้ก่อนอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่าโปรไบโอติก
เป็นสิ่งมีชีวิต แปลว่าคุณจะเอาเขาเข้าในร่างกาย ก็ต้องเช็คก่อนว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม เราต้องมั่นใจว่าเขายังมีชีวิตอยู่แล้วไปเติบโตในร่างกายเราได้มันถึงจะมีประโยชน์ตอบข้อแรกก่อน
พอมันเป็นสิ่งมีชีวิตปุ๊บเนี่ยมันจึงไม่เหมือนโปรตีนคอลลาเจนแคลเซียมและอาหารเสริมต่างๆ
พอเช็คว่ามีชีวิตแล้ว ข้อที่2ต้องถามว่ามีจำนวนในการมีชีวิตเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอถึงจะเห็นผลอย่างนี้ก่อนครับ
โปรไบโอติกที่ไม่มีชีวิตไม่จัดว่าเป็นโปรไบโอติกแปลว่าเขาไม่มีชีวิตเขาไม่ได้ถูกเรียกว่าโปรไบโอติกจำไว้นะคะอันนี้สำคัญมากคำว่ามีชีวิตหมายความว่าเราเอาเขาเข้าไปในร่างกายเนี่ยเขาโตต่อนะเขาไปหาอาหารกินเองในร่างกายเราต่อเวลาที่เราทานโปรไบโอติกเข้าไปเนี่ยเราจึงต้องยังดูแลสุขภาพปกติก็คือว่าเราก็ทานอาหารปกติของเราซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยเขาก็จะไปดูดซึมอาหารที่เราทานเข้าไปในทุกๆวันเพื่อให้เขาเติบโตต่อและทำประโยชน์ให้กับร่างกายดังนั้นคำว่า life หรือมีชีวิตสำคัญที่สุดสำหรับโปรไบโอติกเพราะเมื่อไหร่ที่มันเข้าไปในร่างกายปุ๊บมันไม่มีชีวิตนั่นคือไม่ใช่โปรไบโอติกร่างกายของเรามีจำนวนโปรไบโอติกที่ร่างกายเราต้องการประมาณพันล้านตัวต่อวันดังนั้นโปรไบโอติกต่อ1เสิร์ฟต่อ1วันเนี่ยมันควรจะมีประมาณพันล้านตัวไม่มากและไม่น้อยกว่านี้มากเกินไปสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเพราะว่าเวลาเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเข้าไปยึดเกาะเวลาที่เข้าไปยึดเกาะปุ๊บเนี่ยลำไส้กระเพาะของเรามันก็มีพื้นที่เท่านี้พอมันมากกว่าพันล้านตัวมันก็จะแย่งพื้นที่กันละมันเหมือนคอนโดอะมันแบบถ้ามันแน่นเกินไปมันอึดอัดเขาจะไม่โตเขาจะตัวเล็กๆไม่พอเขายังไปแย่งอาหารกันด้วยถ้ามันมีมากจนเกินไปดังนั้นเนี่ยพันล้านตัวเป็นปริมาณที่กำลังพอดีพอดีสำหรับร่างกายในการเข้าไปพอเข้าไปในร่างกายปุ๊บเนี่ยมันจะมี loss อีกอันนึงก็คือเวลาที่เขาต้องผ่านน้ำดีผ่านเอนไซม์ผ่านกรดในกระเพาะอาหารเราจึงต้อง make sure ว่าเวลาเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาผ่านค่า pH ต่างๆในระบบทางเดินอาหารของเราตั้งแต่เป็นกรดสูงไปจนถึงเป็นกรดอ่อนและออกมายึดพื้นที่เติบโตและทำประโยชน์ให้กับร่างกายดังนั้นเมื่อร่างกายต้องการพันล้านตัวโปรไบโอติกที่เข้าไปเนี่ยควรจะมีพันล้านขั้นต่ำหรือมากกว่านิดหน่อยเพื่อเข้าไปปุ๊บมันกำลังพอดีพอดีคำว่าพันล้านตัวสำคัญมากเราจึงต้องมั่นใจว่า การซื้อโพรไบโอติกแต่ละครั้งโพรไบโอติกที่เราทานจะต้องมีจำนวนเชื้อมีชีวิตสำหรับของวิโนน่าเรามีหน่วยงานกลางวัดจำนวนเชื้อมีชีวิตของจุลินทรีย์โพรไบโอติกที่อยู่ใน1แคปซูลเพราะว่าเรากำลัง recommend ให้คุณลูกค้าเนี่ยทานวันละ1แคปซูลดังนั้น1แคปซูลเนี่ยต่ำที่สุดจะต้องมีพันล้านตัวสำหรับทานเข้าไปในภาวะร่างกายที่ปกติร่างกายที่ไม่มีเชื้อก่อโรคเยอะร่างกายที่มีสุขภาพดีมันก็จะลงไปพันล้านเพราะว่าแคปซูลที่เราใช้จะไปแตกตัวที่ลำไส้ใหญ่พอดีพอดีเลยของเราจึงมีอยู่ที่ 2,800 ล้านตัวต่อ1แคปซูลและพี่อยากจะเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราไทยเราต้องการพันล้านแต่ของเรามี 2,800 ล้านเอ๊ะแล้วมันมากไปหรือเปล่าการที่โปรไบโอติกเข้ามาในร่างกายก็ไม่ใช่ว่าเข้าร้อยถึงร้อยไม่ใช่นะคะ เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลอีกว่ามีเชื้อก่อโรคในระดับที่มากน้อยต่างกันดังนั้นเนี่ยเรามีเผื่อไว้ระดับหนึ่งเพื่อให้เขามีโอกาสสูญเสียและยังมีปริมาณเพียงพอที่ทำประโยชน์ให้กับร่างกายและอันนี้คือมาตรฐานของวิโนน่าที่ใส่ใจในการทำโปรไบโอติกทุกกระบวนการเพื่อให้โปรไบโอติกยังมีชีวิตและยังมีปริมาณมากเพียงพอที่จะทำประโยชน์ให้กับร่างกายของคุณลูกค้าค่ะจริงๆมันไม่ใช่แค่สำหรับคุณลูกค้านะคะที่พี่บีใช้คำว่าลงทุนเลือกโปรไบโอติกเข้ามาทานสำหรับตัวพวกเราเองพี่บีและทีมงานวิโนน่าทีมวิจัยของเราเราลงทุนกับโปรไบโอติกมหาศาลในทุกกระบวนการขั้นตอนเป็นเพราะว่าเราเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้งมากลงทุนอันที่หนึ่งของเราคือเราลงทุนเลือกสายพันธุ์ที่คุ้นเคยกับร่างกายของคนไทยมากที่สุดเราลงทุนในการที่จะทดสอบเขาเพื่อให้มีเอกสารให้มีผลวิจัยในการ confirm ว่ามันช่วยเรื่องต่างๆเหล่านั้นได้จริงลงทุนครั้งที่3เราลงทุนที่จะเก็บรักษาทำให้เขายังมีชีวิตอยู่ในทุกกระบวนการเราลงทุนที่จะยอมสูญเสียเขาไปในแต่ละกระบวนการเราได้เขามาร้อยเราไม่เคยมีปลายทางที่ร้อยมันจะมีการสูญเสียไปในทุกกระบวนการของเราเลยค่ะลงทุนอันที่4เราลงทุนที่จะมั่นใจว่าจำนวนเชื้อที่มีในแคปซูลมันมีปริมาณเพียงพอจริงๆที่จะทำประโยชน์ให้กับร่างกายการลงทุนครั้งนี้เราจะต้องใช้โปรไบโอติกทั้งหมด30 กระปุกเพื่อนำไปตรวจวัดเชื้อจุลินทรีย์ในนั้นว่ามีเท่าไหร่เราจะต้องลงทุนเพื่อที่จะให้หน่วยงานกลางมาช่วยนับผลิตภัณฑ์ของเราหน่อยนะคะเพราะเราอยากจะมั่นใจจริงๆว่าคุณลูกค้าจะได้ประโยชน์จากโปรไบโอติกที่รับมอบจากวิโนน่าไปและนี่คือการลงทุนในฝั่งของวิโนน่าดังนั้นพี่บีอยากจะการันตีว่าถ้าเกิดทุกคนเข้าใจโปรไบโอติกมันจะมีกระบวนการควบคุมคุณภาพของจุลินทรีย์ตัวนี้เป็นแบบนี้และถ้าเกิดคุณอยากจะเชื่อมั่นและเลือกที่จะทานโปรไบโอติกของวิโนน่าคุณสามารถที่จะถามแอดมินได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่พี่บีพูดถึงว่ามันต้องโชว์ 2,800 ล้านตัวมันคือยังไงหน้าตายังไงถามแอดมินได้เลยนะคะ